สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะมื้อนี้มาฟังก่อนวอนพี่มีรักเดียว ผิดพลาดประการใดฝากพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์ติชมมาได้เด้อจ้า วอนพี่มีรักเดียว ใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจอย่าได้แบ่งปัน ร้อยพันหญิงงามงามตามตือ รักเดียวให้โลกเขาลือ ผู้ชายใจซื่อ คือพี่เท่านั้น วอนพี่รักจริง อย่าเชื่อใครใครเขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ใช่รักเทียมเทียม ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดทำปั่นขอซื้อยาใจขันแมงขายก็ขายให้น้องขายห้องเท่าใด รับซื้อไว้ถึงแม่นมันแพง ขายจักแดงว่ามาเลยอาย ขายทั้งร่างขายทั้งรูปหล่อสิขอซื้อไว้ไปซ่อนบอนควร กลัวอายจะรักลวง กลัวดวงไม่สมพงพี่ กลัวอายไม่ปราณี กลัวพี่ขอเป็นเพียงทางผ่าน รู้ไหมใครที่ทรมาน ถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอไหลขึ้นไหลคำ ละเมอไหลขึ้นไหลคำ รักกำหลายครั้งไหลเล่าหากเขานี่ท้อมุ้งท้อฟ้า หนักหนาแม่นดังหิน ถึงยอมกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งส่งลงป้านคนไกลตาย ขอวอนพี่ชาย รักเดียวเด้อเออเออเออขอบคุณค่ะ ฝากติชมมาใต้คลิปได้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ